ที่ Icon siam เพราะว่า เอาหมามาปล่อยไว้นะคะไม่ค่ะก็คือเอาหมามาปล่อยไว้
แม่อยากถ่ายรูป
นะคะเราก็เลยต้องมาโผล่ที่ไอคอน นั่นเองก็
Hi
เดี๋ยวไปดูกัน <laughs> ปกติเรามาไอคอนเราจะทำอะไรกันคะเมย์หลังเลิกเรียน
After you
เราก็จะมีความทรงจำที่ไม่ดีหลังเลิกเรียนเวลาเรามาไอคอนก็คือเราจะกิน After You วีรกรรมที่มากิน After You วันจันทร์หลังเลิกเรียนค่ะเรา
ก็คือวันนั้นนะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นไป
เราก็นั่งกินค่ะ แล้วก็มีหมาตัวไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ค่ะ ก็คือทำตก
ไม่คนแรกอะคือตักเข้าปากแล้วทีเนี้ยมันคำใหญ่เกินก็เลยหล่น
กูเอง
ต่อมานะคะก็เป็นมิวค่ะเป็นมิวนะคะตัก
ก็ทำตก
เอ้ยมิวอ๋อใช่มิวทำตกตรงโทรศัพท์ตรงนี้ เป็นอะไรอ่ะเอาไปห้อยได้ไหมได้ อันนี้ก็น่ารัก ไลค์250 บาท ไหนลด50%อันนี้คือลดยัง เออ นี่วันพุธนะคะทุกคนวันพุธที่น่าเบื่อมาก คือแบบ ชีวิตประจำวันของช่วงแบบโรงเรียนให้สั่งปิดเพราะว่ามีโควิดก็เพราะว่าก็คือนอนดูซีรีส์กินนอนดูซีรีส์กินแล้วก็นอนดูซีรีส์กิน เฮ้ยโย ไปซื้อขนมใน ร้านขนมอะไรสักอย่าง เป็นขนมปัง ซึ่งอิ่มมากเลยอ่ะจะให้กินขนมปังอีก อยากกินขนมปังอีกไหมคะ ทาคาชิ ยา มาใช่ไหมหรือว่าอะไรมันอ่านว่าอะไรอ่ะยังไม่เห็นเลย
这个是吗？
ทาคาชิยามะ
这个怎么？
ทาคาชิมายะนะเมื่อกี้อ่านผิด
นี่ไงครับค่ะ
มันคือ Cheesecake หน้าไหม้ปะหรืออะไร Cheesecake ใช่ Cheesecake ยำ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  เหนื่อยอ่ะ เหมือนมาเผาผลาญแคลอรี่หลังจากกินเค้กไป2ชิ้น ไม่กินเค้กไป1ชิ้นวาฟเฟิลไป1ชิ้น แล้วก็น้ำ1แก้ว